คนวันนี้เราจะมาเล่นเกมจักรยานแห่งนรกใน Roblox กัน ไปดูกันว่าเราจะไปถึงด่านไหน รอมันโหลดแป๊บนึงนะทุกคน มันกำลังหาเซิร์ฟเวอร์ให้เราเล่นอยู่ แล้วก็ไปกันเลยค่ะ แป๊บนึงนะ มันวุ่นวายตรงหน้าจอเราอะทุกคน เดี๋ยวต้องเอาตารางอันดับออกก่อน อันนี้เราอยู่ที่ด่านแตงโมนะคะ ภายในเวลา 4:04 นะคะ เราไม่ยอมแพ้คนอื่นอยู่แล้วทุกคน ไปดูกันว่าเราจะไปถึงเส้นชัยหรือเปล่า มาวัดกันเลย คนอื่นเขาไปไกลแล้วอ่ะ เรายังอยู่ชั้นต้นๆอยู่เลย ไปกันเลยค่ะ เสียงเพลงแบบไพเราะมากเนาะ ก็เป็นคนแบบไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบ นะไม่ต้องรีบ เวลามีเยอะค่ะ เวลามีเยอะ แต่ยังไม่ตายเลย นี่ยังไม่ตาย นี่ค่ะ จึ๊บ อะจึ๊บ อะจึ๊บ ตอนนี้เราก็มาไกลจะถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะ ภายในเวลา 03 นะ มาไกลจะถึงครึ่งหนึ่งแล้ว ใครที่เล่นเก่งก็มาแนะนำวิธีทำให้ชนะแบบรัวๆได้นะคะ อุ้ยมันมีคนไปถึงก่อนเราอะ เอาไงดีทุกคน ทำยังไงดีกับคนคนนี้ แต่เราก็จะไม่ย้อถอย เราจะต้องไปถึงครึ่งหนึ่งให้ได้ ทุกคนสังเกตไหมเวลาแบบว่า เวลาที่มีคนหนึ่งเข้าเส้นชัยไปเนี่ย เวลามันจะวิ่งเร็วกว่าปกตินะ เราเกลียดตรงด่านขนตามากเพราะมันยากโคตร ไปเลยค่ะ แล้วก็เริ่มใหม่กันกับเหล่าเพื่อนๆ ไปกันเลย รอบนี้เราจะชนะให้ได้ เข้าเส้นชัยให้ได้นะ ทุกคนเราไม่ชอบด่านตรงนี้เลยมันยากไปสำหรับเรา เนี่ย ทุกคนว่ามันยากไหมไอ้ด่านเนี่ย จึ๊บ ถึงจะยากแต่เราก็ไปได้ อึ๊บ โอ้ยตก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 
นะ นะลูกนะ ถ้ามีใครมาต้องเรียกตากับยายก่อนนะอย่าไปเปิดประตูให้เขานะ เดี๋ยวไม่อยู่ดีๆไปเปิดประตูให้เขา
ตอนนี้ ความหวังไม่นะ ความหวังเราอะก็ต้องแบบว่า คาดว่าน่าจะไปถึงนะ เพราะว่าเราก็ใกล้จะถึงครึ่งหนึ่งแล้ว นะคะทุกคน โอ้ทุกคนเราตกอีกแล้วอ่ะ ด่านนี้เราชอบนะคะ ตรงที่ว่ามันแบบ มันมีความมันๆอ่ะเนาะ กระโดด ค่ะ ไปกันเลย มาถึงด่านแข่งสนามรถแล้ว ใครที่เพิ่งหัดเล่นตอนแรกๆก็ ใครที่เพิ่งหัดเล่นเกมนี้ตอนแรกๆก็ ถ้าเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้อง ย่อท้อนะคะทุกคน ก็พยายามต่อไป เราจะไม่มีวันย่อท้อต่ออุปสรรค เราต้องชนะมันให้ได้ ใครที่เพิ่งเล่นก็ ขอให้ฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วก็เชื่อว่า ถ้าคุณแบบว่าฝึกฝนทุกวัน ก็จะได้เองนะ อย่างเช่นเราแต่ก่อนเราก็ไม่ชนะเยอะอะไรขนาดนี้หรอก แต่เราก็แบบ ก็หัดเล่นไง แบบเนี้ย ทุกคนว่าเราถึงไหมเวลาประมาณเนี้ย เวลามันแบบมันเร็วมาก